สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีวันสงกรานต์ไส้ ตัวจ้าก็วันสงกรานต์นะครับ ไปหาโปกแกแม่แกกันนะ รดน้ำไม่ให้ตาเนี่ยกัน ก็เป็นรับพรจากคนเฒ่าคนแก่ก็ได้มีชีวิต ดีการงานมั่นคงมีเบี้ยมีต้อง ได้ใจใจกัน วันนี้โกเจนจะนำเสนอแทนแทนแทน เงียนครับเงียนปลาลังเกี้ยวครับ ไอ้ยายเลยไปแก่ๆ ควบคู่กับ น้ำจิ้มเงียนครับ น้ำจิ้มเงียนแล้วก็ผักนอกครับ วันนี้โกเจนจะจ้าติดไม่ต้องจ้าติดนะเอาลูกกระบันคาบวนกันอาลินปั้นแล้ว กระบวนการจิ้ม เงียนปลาลังเกี้ยว จัดครับตรงใจมือครับไม่ใจมือไม่ลอยเมนูนี้
จัดไปจัดไป
น้ำจิ้มลาดครับ
กันตู้
แลติ๊ว่าจะกินได้ไหมกินได้หรือเปล่า กินได้ไหมกินได้หรือเปล่า ไม่เจ๊กมากแน่นอนครับถ้าไม่หมดทุกคน ชิมครับ อืม อร่อยครับเปิ่นๆอร่อยอร่อย ก็ให้เปิ่นๆมีความสุขกับวันสงกรานต์ไทยครับ ร่อยร่อยตึงวัน ให้ดาวตังฟ้าให้ดาวตังไปแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆอ้าวบอกแกแม่แกพรุ่งนี้สวัสดีครับ